สวัสดีค่ะ同学们好สวัสดีนักเรียนแล้วก็สวัสดีผู้ปกครองของนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับเราชื่อมีน่าอีกเช่นเคยค่ะถ้าเรามาพบกับเราซือเราต้องมาเรียนวิชาภาษาจีนกันนะคะ วันนี้หัวข้อของเรานะคะ快乐学汉语快乐学汉语สนุกสนานเรียนภาษาจีนกับเราซือนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในบทเดิมนะคะ เพราะว่าเราต้องเรียนพินอินกันให้คล่องก่อนนะ บทเดิมของเราก็คือพินอินเปี่ยว พินอินเปี่ยว ที่แปลว่าตารางสัทอักษรพินอินนั่นเองค่ะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร วันนี้นะคะ เราซือจะเน้นเรื่องการเทียบพยัญชนะค่ะ การเทียบพยัญชนะอย่างเดียวเลย เราจะเอาให้แม่นเลยนะคะ นักเรียน ทีนี้ นักเรียนดูตรงหน้าจอได้เลยนะคะ ตัวแรกเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยการเทียบพยัญชนะในภาษาจีนมีทั้งหมด 23 ตัวใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไปทีละตัวกันเลยว่า พอเทียบแล้วเนี่ยมันจะเท่ากับพยัญชนะอะไรในภาษาไทยนะ ถ้าใครจำได้จากครั้งที่แล้ว ก็ลองทายกันมาดูนะคะ เพราะว่าเราซื้อปิดเอาไว้แล้วเราจะมาดูทีละตัวว่ามันเทียบแล้วได้เท่ากับตัวอะไรนะคะ พร้อมหรือยังคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ เห็นลูกศรสีแดงไหมเอ่ย ถ้าเห็นแล้วเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันค่ะ ลูกศรสีแดงตัวนี้นี้เราจะ เทียบเป็นพยัญชนะในภาษาไทยก็คือปอปานั่นเองเนาะ ปอปานั่นเองที่เราอ่านว่าปอหรือว่าตัว B นั่นแหละ ต่อไปค่ะ ฝั่งนี้พอ พอ จำได้ไหมคะ เทียบได้เท่ากับตัวอะไรเอ่ย มีใครทายถูกไหมนะ พอพานค่ะ ต่อไปเลยค่ะ M อันนี้ เทียบได้เท่ากับ อะไรนะคะ มอม้าค่ะ ต่อไป for นี้เทียบได้เท่ากับ for fun ต่อไปค่ะ เตอ เตอ เทียบได้เท่ากับตัวอะไรคะนักเรียน ตอเต่า ใช่แล้วค่ะ ต่อไปเลยค่ะ เธอ เธอ เทียบได้เท่ากับตัวอะไรคะ ทอทหารเก่งมากๆเลย ต่อไปกันเลยค่ะ เนอ เนอ เราเทียบได้เท่ากับตัวอะไรคะ นอหนู ต่อไปค่ะ เลอ เลอ เลอละคะ ลอลิง เก่งมากๆเลย ต่อไปมาดูสไลด์ถัดไปเลยค่ะ สไลด์นี้มีใครจำได้ไหมคะว่าเทียบได้เท่ากับตัวอะไรบ้าง ลองเดามาดูนะคะ เกอมาดูตัวแรกเลย เกอ เกอเทียบได้เท่ากับตัวอะไรคะ กอไก่ ต่อไปนะคะ เคอ เคอ เทียบได้เท่ากับตัว คอควายค่ะ ต่อไปค่ะ เฮอ เฮอ เทียบได้เท่ากับตัวอะไรคะ เท่ากับฮอนกฮูกแล้วก็หอหีบนั่นเองค่ะถ้าสองตัวนี้เราต้องเลือกใช้นะคะ บางคำศัพท์เราก็ต้องใช้ฮอนกฮูก บางคำศัพท์เราก็ต้องใช้หอหีบนะ จะใช้ไม่เหมือนกัน ต่อไปค่ะ G G เทียบได้เท่ากับตัว จอจานต่อไปเลยค่ะ ชี ชี เราเทียบได้เท่ากับตัวอะไรคะ ชอช้าง ต่อไป C C ล่ะคะ C มีใครทายถูกไหม C คือซอโซ่นั่นเองค่ะ ต่อไปเลย ต่อไปตรงลูกศรสีแดงนะคะ ตัวแรก จือ จือ เราเทียบได้เท่ากับตัวอะไรคะ จือ จอจานกับรอเรือสองตัวนะคะ ติดกัน จอจานกับรอเรือสองตัวติดกัน ต่อไปค่ะ ซือ ซือ คืออะไรคะ มีใครจำได้ไหม ชอช้างกับรอเรือนั่นเองค่ะ ต่อไปแล้วค่ะ ซือ ซือ เทียบได้เท่ากับ ซอโซ่กับรอเรือนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้นะ ใครทายถูกบ้าง ยือ ยือ เทียบได้เท่ากับอะไรนะคะ ไม่ใช่ยอยักษ์กับรอเรือนะ ไม่ใช่ยอยักษ์กับรอเรือนะคะ เทียบได้เท่ากับ รอเรือตัวเดียวค่ะ รอเรือตัวเดียว ไม่ใช่ยอยักษ์กับรอเรือนะคะ นักเรียน ต่อไปเลยนะคะ จือ จือ อันนี้คือ จอจานนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ชื่อ ชื่อ ชอช้าง ต่อไปค่ะ ซือ ซือ ตัวอะไรคะ สอโซ่ ต่อมาค่ะ สไลด์นี้ เหลืออีก2ตัวสุดท้ายของพยัญชนะแล้ว จะหมดแล้ว e กับ u e กับ u เป็นพยัญชนะพิเศษนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะ ที่เป็นได้ทั้งพยัญชนะ แล้วก็เป็นได้ทั้งสระนั่นเองใช่ไหมคะ อันนี้ เทียบได้เท่ากับพยัญชนะอะไรในภาษาไทยคะคำว่า e เนี่ยคำว่า e ไม่ใช่ออ่างนะคะ ไม่ใช่ออ่างนะคะ เราซื้อเห็นหลายคนน่ะ บางคนทำการบ้านมาเขียนเป็นออ่างนะ ไม่ใช่นะคะ เราซื้อเห็นนะแต่เราจะตรวจงานทุกคนนะคะ ละเอียดยิบเลย อ่ะ อันนี้ e อันนี้เทียบได้เท่ากับ ยอยักษ์ค่ะ ยอยักษ์นะคะ ไม่ใช่ออ่าง ยอยักษ์นะคะ ต่อไปค่ะ u เทียบได้เท่ากับ ไม่ใช่ออ่างเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่ออ่างนะ เทียบได้เท่ากับ วงแหวน e เทียบได้เท่ากับยอยักษ์ u เทียบได้เท่ากับววงแหวน ทีนี้เราได้เทียบพยัญชนะแบบ ทีละตัวกันไปแล้ว และได้เน้นกันไปแล้วว่าเราเนี่ย จำอันไหนไม่ได้ก็นักเรียนก็สามารถย้อนวิดีโอกลับไปดูได้นะคะ แล้วก็วันนี้เราได้เทียบพยัญชนะกันไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนครั้งหน้าเราจะมา ผสมระหว่างพยัญชนะกับสระกันค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องสระกันด้วยนะคะ เราจะมีเรียนพยัญชนะสระ แล้วก็วรรณยุกต์ แล้วก็เสียงค่ะ ที่จะอยู่ในของเรื่องของพินอินนะคะเราต้องเรียนพินอินให้คล่องก่อน เราถึงจะไปตัวจีนได้นะ นักเรียนต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ทีนี้สำหรับวันนี้เนี่ยการเทียบพยัญชนะก็มีเพียงแค่นี้ เดี๋ยวมาดูการบ้านกันดีกว่าค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ เราซื้อให้นักเรียนเนี่ย โจทย์การเทียบพยัญชนะตามที่เราซื้อกำหนดให้ตรงหน้าจอนี้เลยนะคะ แค่หน้านี้นะคะ นักเรียน แค่หน้านี้มีคำว่าป พ ม ฟ เต เท เน เล มีแค่นี้เลยนะคะ นักเรียน ให้นักเรียนจดตามนี้เลยด้านบนสุด บนหน้าจอเป็นวันที่นะคะ เป็นวันที่ให้นักเรียนจดวันที่ด้วยนะคะ วันที่เป็นภาษาจีนนะ ถ้านักเรียนคนไหนเนี่ยไม่เคยเขียนเลย ไม่เคยเขียนภาษาจีนเลย นักเรียนก็ค่อยๆเขียนทีละเส้นนะคะดูทีละเส้นไปเลยนะ เขียนไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่ให้ได้ครบทุกเส้นก็พอนะ ด้านบนวันที่2020年6月4日星期五แปลว่า วันศุกร์ วันที่ 4 เดือน มิถุนายน แล้วก็ปี 2021ปี 2021 ใช่ไหมปีนี้ปี 2021 เราซื้อเขียนผิดแน่เลย ยังเป็นปี 2020 อยู่เลย เปลี่ยนเป็นปี 2021 ให้เราซื้อด้วยนะคะ เปลี่ยนเป็นปีเดี๋ยวเราซื้อลองแก้ก่อนแป๊บนึงนะ แก้เป็นปี 2021 นะคะ แก้เป็นปี 2021 แล้วเรียบร้อย ทีนี้ เราได้แก้เป็นปี 2021 แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จดตรงหัวข้อ ในกรอบสีชมพูด้วยนะคะ อ่านว่าจั่วเย่จั่วเย่แปลว่าการบ้าน แล้วก็อีกบรรทัดหนึ่งก็จดคำว่าการเทียบพยัญชนะ การเทียบพยัญชนะ เสร็จแล้วก็จดในกรอบสีเขียวได้เลย จดลงในสมุดเลยนะคะ จดลงในสมุด เราซื้อให้จดเพียงแค่นี้ แล้วก็ครั้งหน้าเราค่อยมาจดต่อเนาะ เพราะว่าจดทีเดียวเดี๋ยวมันจะเยอะไปนะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ คลิปการสอนภาษาจีนของเราซื้อเนี่ยก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วก็เจอกับเราซื้อมีหน้าใหม่ในคลิปหน้านะคะ ส่วนการบ้านอย่าลืมส่งให้เราซื้อในไลน์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ส่งให้เราซื้อในไลน์ส่วนตัวเท่านั้นนะ แล้วก็พอผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปงานของนักเรียนส่งมาให้เราซื้อแล้วเนี่ย ให้ผู้ปกครองพิมพ์ชื่อมาด้วยนะคะว่างานนั้นเป็นของนักเรียนคนไหนชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะคะ ให้ผู้ปกครองพิมพ์ชื่อมาด้วยนะ เราซื้อจะได้รู้แล้วก็จะได้เช็คงานให้ถูกว่าใครเป็นคนส่งงานมานะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เราซื้อมีการสอนเพียงแค่นี้แล้วเจอกับเราซื้อใหม่ในคลิปหน้านะคะ ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ